คำพ้วนได้มั้งไหม
โอ้บายบาย
ว่ายำวุ้นเส้น
เย็นบุญซ้ำ
ยำไข่เค็ม
เยี่ยมไข่คำเยทะลำ
ยำทะเล ยำปลาหมึก
ยึกปลามัม
ยำปลาจระเม็ด
เย
หรือยำปลาจระเม็ด
ก็ไม่กินลุงเออข้าว
เออ โอ้เก่งลาวคำ
พวนบายบายนี่
ก่อนมานี่
กี่มานอน
เวรันตัดผม
วมรันตัดแพะ
บอกนายช่างหวา
บ้านายช่างบอก
เปิดหู้แล้วหน้าดี
เปิดอีก
หรือ
ช่วงนี้ล่อแล้ว เอ้ยเกอเอ้ยเกอ
อืมแหล่มืด
ตายทำไมไม่นิมนต์พระกูไม่มีตังค์ เอาเรื่องงานศพไม่สวดแล้วมึงทำไงกูเปิดแผ่นซีดีอะดิ ลูกหลานตอนเย็นมานั่งกันเต็มนั่งไหว้ตู้ลำโพงกันอยู่ ลำโพงสี่ลูกกูเอาผ้าวอนมาคลุมไว้ เอาจีวรมาคลุมเออเลยนั่งไหว้กันเต็ม เศรษฐกิจไม่ดีกูทำไงอ่ะ แผ่นเดียวเปิดตลอดงานเว้ย คิดดูอ่ะนั่นเออ เปิดแผ่นซีดียากเกือบไม่ได้ขึ้นสวรรค์ทำไมแผ่นสะดุด คิดดูมันติดอยู่กุดละกุดละกุดละกุดไม่สลานี่ พอพอพอ โอ้เหรอเออ แล้วตอนนี้พี่นุ้ยเนี่ยทำอาชีพอะไรอ่ะไม่ครับผมเป็นเด็กวัด ตอนนี้เป็นเด็กวัดเหรอครับเป็นเด็กวัดเด็กวัดอะไรมีแบงค์พันเต็มกระเป๋าอ๋อไม่ใช่อยู่วัดธรรมดากูอยู่ กูป่าจ้าได้ไม่จับกูไม่แลกขนาดแลกจับเลยอย่างเที่ยงให้เลย แรงป่าจ้าด้วยกูแรงป่าจ้าอีสานไปนั่งกินก๋วยเตี๋ยว ร้านก๋วยเตี๋ยวร่วงเคยเลยก่อนโอ้ขาดทุนขาดทุนแก่ตาย แต่ตั้งตัวหนึ่งยกมาจ้ำ สั่งก๋วยเตี๋ยวเออกูตั้งตัวยกมาจ้ำว่าเพื่อกว่าแม่ค้ามามีซ้ำยกมาซ้ำกินจึงกว่ากูอิ่มกว่าห้วยอิ่มเด้อมีแห้งเด้อมีแห้ง ยกมีแห้งมาตัวแห้งแล้วโอ้ บาจุนโอ้ กูตั้งน้ำเย็นจ้องแก้วเขายกน้ำร้อนมาให้กูด่าแม่กา กูว่าอีห่ากูลาดหน้ามึงก็ยกลาดหน้ามาอีห่าก็แล้ว กินกันแก่ตาย กินกินไม่หวาดิมาเก็บตังค์ดิเก็บเบียร์โอ้มาเก็บเบียร์กูไม่ให้พอกูไม่ให้กูตบเลยกูจะปอดตุกยกปัดใจมาแล้วตัว
ที่คนเหมากังล้นตะขาวอะ
หลากมือกูไปน้อยกว่ามันไอ้ไรตักตีไปตึงมันตอดเสื้อ ตอดเสื้อใน ตอดกางเกง ตอดกางเกงใน กูด่าแม่กำเลยกูมาจ้ะอ๋อ ไอ้มึงเอามาเอาไปไหนเสื้อคนยิงตัวตาวิทกูใจได้ คนเราให้ได้คนให้มันพอเลยได้เลย ให้เพื่อนเพื่อนเอาไปจ่ายไม่ได้เราไปไหน จึงมึงมาจ้ะเออ อย่า แล้วมึงไงกู ไอ้ตายแล้ว กูว่ากี้ได้แต่ ใช่ แล้วมึงอ่ะโรได้บังไหมโอ้ นี่รู้ได้เปล่า แล้วก็ยิงตอดเจือตอดปะ ตอง
เรียนกินมากไม่ดีนะคะ
เขาว่าทุเรียนเป็นผลไม้ที่ประหยัด ประหยัดทุเรียนแป้งโลเป็นร้อยโลเป็นร้อยกับประหยัด ซื้อวันนี้กินแล้วหมดแล้วยังต่อเช้ากินได้เลยดาวกินเพื่อกินยอดหลังมันยูทูบนะ สมมติวันเย็นนี้เรากินเรียนหนึ่งน้อยเสร็จแล้วนอนยกขึ้นว่าเช้าในขณะเรานั่งรำนำชาตอนที่เราเคี่ยวเหนียวปีงเราเอื้อยต้องเออมันจะกลายเป็นเหนียวเรียน อ้าว น้ำกูเกลื่อนงอก เดี๋ยวแรง จอบกันกับเรียนอ๋อกูชอบเลยไอ้ดีได้ม่อนทอง เรียนบ้านไม่ชอบแต่ชอบม่อนทอง หายากันม่อนทองกันม่อนทองห้าไม่อยากไปบ้านครูแต่ยังอยู่น้อยหนึ่งแหกแล้วแต่ว่า นุนล้อแล้ว พากย์ใต้เศรษฐกิจอย่างยำแย่มากคุณแก้วแย่มากครับแย่มากเลยครับตรงไหนที่แย่ว่าเพื่อนล่ะตั้งแต่จุมพรถึงสุราษฎร์ให้ได้แย่ด้นกับ แย่กับแย่ไม่ในหนังควัดแก่ตาย ไปเลยอีจันแต่กว่าป้าได้ด้นใจใจเมื่อนี้นอนได้ก็ก็วิ่งดังปลูบ้านเราไรได้ต้องตั้งตั้งตั้ง ไอ้โบอยู่กลางด้นนั้นเก็บโนดรถใกล้กันได้วันหนึ่งแก่ที่มาโลแล้ว ตายโอ่งจัดปนันบ้านเราจริง โบจ้อจ้อก็มาเก้รถกันมั่งก็เก้แต่เรือบินเป็นซะแต่เล็ก ก็ไม่เห็นด้นกันไอ้นั่นเขาเว้นไว้เป็นตานั่นอนุรักษ์มึงอะโร่ไหมต่อไปกว่าล่างไปพากย์ใต้มันยอมนะโอเคนะคนพากย์ใต้แกสลักถนนสวยมาก ไปร้อยลุ่มมันเนี่ยมันนึกว่าเราแกรัก อ้าว ฮันเนอร้อยเปีย อยู่ที่ไหนก็เหมือนกันไม่สบายมันปักปะนังอะบองตง ไอ้ไรอะลูกบองตง ไม่รู้ไอ้ไรบองตงแต่ในตัวมันบองเติบราดไม่ลงเลย โรกี้ก้อย มาใจอะวะมาก็ไล่ปอตาน ปอตานเล่นไล่ไหม พอได้แชทกันมั่งดุกๆอ่ะ นอนไม่เคยรับเลยจงนี้ เปิดเฟซตลอดเลยอ่ะ ก้าวไปเลยมั้งดักเฟซจ้านจนโพดโหลบเจียนมากกว่านั้น รู้จักอีเล่น ดูไม้นี่ติดตอนก้อนี่ติดสัญญาณไวไฟ ใจอ่ะเน็ตไง อ๋อเน็ต ตีไอ้ไอ้เน็ตเตียบจากตอนก่อน อย่าไปยุ่งเลยนะ เล่นกันทุกวันจำโยมันจะคอยได้นอนเด็กมันไล่มาตั้งโยเลยอ่ะเห็นไหมก้าวแล้ว
มึงบอกให้ชัดแต่มึงเกิดมกราเกิดกุมภาหรือว่ามีนา
พอใกล้ได้แล้วครับ
ไอ้ร้อย
ใจแรกมีหน้าเนี่ยแต่พอใกล้แล้ว
กูแรงมีนาคม
หน้าปอผมนี่คมเพิ่งเจอต่อแต่ปอใกล้ มึงเล่นรถตุกเปล่า
เออกูลงไปช่วยฮะ
จอย
รถพลิก
ไอ้ร้อยวะ รถเปล่ากับรถพลิก
รถตุกเปล่านี่แต่ว่ารถพลิก
เอารถพลิกมาตุกเปล่า
ไม่ใช่เอารถพลิกมาตุกเปล่าอะรถตุกเปล่ามันพลิก
อ๋อตุกตั้งเปล่าตั้งพลิก
ไอ้ไร ตุกแต่เปล่านี่ไม่พลิกนี่
เห็นว่ารถพลิก
คือว่ารถมันพลิกกันรถตุกเปล่าพลิกแล้วเปล่าปานตั้งนน
ซึ่งพลิกอยู่ในชอบ
ไอ้ชอบน้อย
ไม่หนอเปล่าปานล่ะ
ไอ้ไรมึงไม่เข้าใจเลยคือว่าปันเลยอุบัติเหตุมันก็ยังไม่กวางคุยรถนะ
ใช่อ่ะ
ก้นมันตกนั่นมันเรนตึงในรถกันนั่นนั่นเปล่าเต็มรถ
อย่าพลิกอ่ะ
มาไม่พลิก
มันจะเรียกมึงว่ารถพลิกแล้ว เดี๋ยวมาไหม ยางแยกกันเหมือนเวลาอีตัดสักทีแล้วต้องรำคาญเรา วันไหนได้สักทีแล้วเดินเป่าผิวลอดโซด วันไหนเราไม่อายแล้วแม่ก็แม่ กลางกอกในเกือกว่ามันตอกตายว่ามันเป็นกุ้งกุ้ง วันไหนกูได้ให้สักทีแล้วแม่ก็จอยกี้บางเปียบแล้วเปิดเส้นออกร้อยหลายยางกูคือนั้น เดี๋ยวปะนันเป็น เดี๋ยวมาไม่ อย่างอีปื้อเลยพอหัวกำเราไม่ให้เจ้ากวัดเพราะเราไม่ให้มัดมัดจนได้พอได้แล้วปันล่างนอนแต่เขาพอกูกอดก็ต้องก็ร้อนมันก็งุดติดมันคุยตายห้องขึ้นมา โตไก่โจมังแล้วใจเอ็นดัวมัน อ๋อรอยก้นเปล่ากับก้นหนึ่งแหละ เออแล้วได้จริงกูรำคาญ เดี๋ยวมาไม่ใจต่ำรอได้อย่างอีแกนเลย หลังตีดุบดิบดุบดิบห้องเราไม่ตันไปตึงหน้าก็ลงอ่ะแล้วโป้โดยจ้านอย่างโยต่ำตั้งเลยคนขับไป
หนูเคยได้ยินมาว่า
อ่า
ถ้าผู้หญิงข้างบนเล็ก
อ่า
ข้างล่างจะใหญ่
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
แต่สำหรับหนู
อ่าฮะ
ข้างบนใหญ่
อ่าฮะ
ข้างล่าง
ใหญ่
ใครบอกเหม็น
เฮ้ย
โอนเงินให้หนูหน่อย
อะไรอะไร
ฟังไม่ผิดหรอกโอนเงินมาให้หน่อย
ให้โอนเงินให้เหรอ
ใช่ล้านสองจะไปทำนม
ล้านสองล้านสอง
อืม
พอเหรอ
พอสิ
มึงคิดว่ามึงหล่อไหม
หล่อดิ
ถ้าคะแนนเต็มสิบอะให้ตัวเองเท่าไหร่
สิบเอ็ด
ทำไมถึงให้สิบเอ็ดอะ
ก็หล่อเกิน
นี่
เอาสมัยนี้จะเลือกอะไรเยอะแยะ
ทำไมอ่ะ
เลือกเยอะไม่ได้แดกหรอกค่ะบอกเลย
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
ผู้หญิงสมัยนี้สวยๆอย่าคิดว่าคุมผัวอยู่
เฮ้ย
เพราะผู้ชายมันเจ้าชู้ผู้หญิงมีรูมันก็เอาหมดนะคะ
เฮ้ ย
เป็นคนที่ไหนเนี่ย
อ๋อเป็นคนปิ้วแหลดครับ
เขามีแต่แปดริ้ว
เออก็บ้านผมเป็นคนเงี้ยชอบพูดอะไรบนผวนกลไปกลมา
และอย่างชายเมียง
เชียงใหม่
ชายเลียง
เชียงราย
อุดร
ออนดุ
อุตรดิตถ์
อีตะละดุด
น่าน
ไง <laughs> ไม่มีมันพยางค์เดียว
อย่างมาที่นี่
มีที่หน้า
อาหารอร่อย
อาหอยอาหลาด
ยำวุ้นเส้น
อ้าวเย็นวุ้นซ้ำ
ไอยำหอยแครง
อ้าวยแยงหอยคำ
ไอยำหอยลาย
อ้าวยายหอยดำแม่ไม่ได้ดำขนาดนั้น
อย่างยำปลาดุกฟู
ยูปลาดุกฟำ
ยำปลาจระเม็ด
ก็เย่โอ้โห ไม่ค่อยประจำขนาดนั้น
อย่างมวยไทย
ไม่ถวย
มวยจีน
มีนจวย
มวยตุ๊ด
มุดตวย
มวยสากล
มนสากวย
มวยไม่ล้างขา
ก็หมาไม่ล้าง โอ้โหบอกหมาในใช้เด็ดตอมั่ง
มึงอันดินเก้านั่นดาว มึงรู้ไหมดาวอยู่ไหนดาวอยู่บนวัน แต่ดินดินเพื่อนไม่รู้ดินคุยอยู่ธนาคารฮะ ชัดเจนไหม น่ารอกเลยเลยแล้วก็สี่ปีดีไปได้เต้ยเร็วกว่าป้าดิ
ได้ไหมว่าเหตุผลไรที่ได้เลิกกับผัว พี่กว้างในอยากรู้นะคะ ก็ คือน้องแต่งงานอยู่กับผัวได้สามปี ถึงน้องทองเนี่ย ทองการลูกกินอะไรก็ได้ ลูกผัวได้ไงกิน ทองฮะเนี่ยพอทองได้เด็กตึงจ้านไปคือที่โรงพยาบาลจานะ พอคือเสร็จตึงหม้อก็เหยียบเปรี้ยให้เลย ตึงหม้อมันไม่รู้ก็เหยียบลืมมาเพื่อแกเหยียบลูกเม็ดเม็ด เรามาถึงบ้านพวกห้าไม่ปอกแกเหลือก่อนค่ะ
อียะ ยืนนี่ก็อยากได้แต่เรายืนนี่ต้นกล้วยต้นกรี ต้นกรี วันนี้ก็นั้นประตันสมาคมเกรดพวงกลางว่าไปไหนครับตัดต้นกล้วยไอ้นั่งว่ะ ไปตึงปกวันลมตึงพวกนี้มาช่วยแบกยวกที่เลยเลย ไอ้ต้นกล้วยเดี๋ยวเจ๊ขมยวกมาได้ลาวก็แล้ว มึงอะไรบ้ามากูมาบ้าไหม ต้นกล้วยเลยยวกเปลือไอ้ตึงใบมันก็อยากใบไรแล้วใบทองเห็นมันอยากใบยวก เห็นโลกมันโลกไรโลกกล้วยไม่อยากโลกตองเดี๋ยวนะ นี่ใกล้ไก่ไปเราเปลือกออกก็อยากได้ปอก ไก่เป็ดเอาเปลือกออกปอก ไก่ก้นเอาเปลือกออกเซ็ง ฮะ ใส่ไม่แจ้งไก่ไก่กันนะเนี่ยแจ้งเปลือกไก่เคย บาจุน ตัวมาตำเปลได้ตัวอาพวกเผื่อนมึงไม่อ่ะนี่ตำไม่มีเงินเดือนมึงไม่มีข้าวอีกินเลยมึงตัวมาอาพวกเผื่อนตัวมาตำเปลได้อ่ะ
พี่หนูหนุ่ยขา ทำไมพี่เป็นคนใจดำแบบนี้ล่ะคะ พี่ลืมน้องแล้วเหรอคะ จำได้ไหมพี่เคยบอกว่าพี่รักน้อง พี่ไม่รักใครนอกจากสาวโพแดด พี่จำได้ไหม พี่ทำแบบนี้น้องหลับน้องแขกสาวโพแดดจะไม่เชื่อใครอีกแล้ว พี่จำได้ไหมที่พี่เคยพาน้องไปนอนโรงแรมจิ้งหรีด พี่ลืมแล้วเหรอคะ หลังจากดีคืนนั้นเรามีอะไรกันจำได้ไหม ตอนนี้น้องท้องสองเดือนแล้วค่ะ บอกไอ้พี่ใส่ถุงพี่ไม่ใส่พี่จะใส่กระสอบ ไข่นะคะไม่ใช่หนุนปูส ใจดำสุดๆหลอกสาวโพแดสแค่นี้นะคะ
ลูกเขา มันเด็กร้อย มานี่มาลูกก้อย โอ้ มาเนาะ
ไม่บ้าน
มาก้อยอะ
ไม่ชวน
เดี๋ยวเดินให้ดีนะรถจับเด็กนะคำๆนะ พ่อแม่มีไหม
ฮะ
ว่าพ่อแม่มีไหม
ก็อะ ปอเท้าเว้ย
เดี๋ยวพ่อเท้าน้อย
นี่นะพ่อแม่ พ่อแม่ก็ปอเท้าเลย บ้าไม่กูเลย
ห้อง ไร ว่าพ่อมึงมันมีไหม
เดี๋ยวพอมึงน่ะมาจ้ามกูอ๋อ บ้าเด้เอากูเด้
กา ย่านมามายันตึงโยไม่ช่วยกะคำว่าพวกตุ้มไม่เคยมีในประวัติ คนยิ่งดีอยู่ไอ้พวกตุ้มมันตื้อว่าเสียจากจี้กะ ตึนอยู่ตั้งอ้ามด้วยกะด้วยอยู่ปลื้อพวกตุ้ม
ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันบกพร่องตรงไหน ฉันไม่ดีตรงไหนอะคะที่สามีจึงได้ทิ้งอะ
ให้ตึนนอนแหน่งกัน
ไม่กูไม่ยอมกูหมายกูขึ้นต่อตรงเก่งก่อนไอ้กี่ควัก ไอ้ร้อย เดี๋ยวมึงขึ้นต่อ ไอ้ร้อย ขึ้นต่อร้อย เห็นมึงว่ามึงขึ้นต่อตรงเก่ง ว่ากูขึ้นมังคุด เห็นว่าขึ้นต่อตรงเก่ง ไอ้ยาไม่แจ๋ว่ามังคุดนั่นก็เอาสิบเก่งตามออเดอร์ ส่งหนอกดู แต่กูขึ้นได้แปดเก่งถึงกูกลับก็ไม่ยอมก็ว่าขึ้นให้ครบสิบเก่งอะกูให้กูขึ้นต่อสองเก่งก่อน ไอ้นี่ได้กี่ควัก แล้วมังคุดจะเป็นควักเห็นว่ามึงขึ้นต่อเดี๋ยวกูแรงเบอร์ใด มึงแรงเดียวไม่แรงตีกูบอกว่ากูขึ้นมังคุดขึ้นมังคุดมึงฟังนะมันได้แปดเก่งมันไม่ครบถึงกูขึ้นต่อสอง อ๋อกูเล่นจริงมันนั่นนะ
พี่คะ กับ น้องเป็นน้ำพี่เป็นปลาน้องเป็นหน้าพี่เป็นข้าว น้องเป็นหมาเปล่าพี่เป็นนุ่มโก้ น้องเป็นโปลิโอพี่เป็นน้ำหมาปลึก
งั้นวัยรุ่นกันตั้งโข อ้อ
แต่น้องเป็นกลางดึกพี่เป็นว่ากำ น้องเป็นยำพี่เป็นปลา น้องเป็นมาม่าพี่เป็นจิกน้ำร้อน น้องเป็นปังป้อนพี่เป็นหัว น้องเป็นเลือดกำเดาพี่เป็นรูจางทอง
สกโครกไปกว่าพ่อผู้รัก
นะคะ
ครับ
รักกันนะคะครับ แต่น้องเกิดมาเป็นดูหนันน้อง
พี่จะเป็นหมัดจ้า
น้องเป็นที่แยกจนป่า
เธอฉันทำอะไรเธอที่
อะไรนะ
ฉันทำอะไรเธอที่
ภาษาอะไรอะพูดภาษาอะไรอะ
ฉันถามอะไรเธออีตี
ว่ามา
ว่าทำไมอ่ะที่โรงเรียนใหม่ฉันอ่ะเพื่อนลบจะนี่ตายโหง
เธอไปหยำหัวเขาหรือเปล่าไปหยุมหัวเขาก่อน
ยังค่ะฉัน นั่นนั่นเมื่อเช้าฉันฉันฉันเดินมาเฉยๆมามาว่าว่า ไอไอเบ้งไง ไอเบ้งไม่ใช่ลูกประพันธ์นะ แบงค์อีกคนนึงอ่ะไอไอไอตัวเล็กๆปสองอ่ะ
ว่าไง
ว่าฉัน
ว่ายังไง
ว่าโอ้โหไง
ว่าเธอแบบนี้เหรอ
ใช่ว่าฉันฉันโกรธหนักมันเหมือนอยู่มัวแต่ว่าฉันก็ทำไม่ได้
ทำไม่ได้เราเป็นผู้จัดการดาราเราทำแบบนั้นไม่ได้
ใช่
เดี๋ยวอย่าไปหยุมหัวใครอีกนะจ๊ะ
โอเค
โอเคนะ เออห้ามด่าครูด้วยนะ
โอเค
จะทำยังไงให้สามีฉันกลับบ้านคะ ทำบุญค่ะ คนเราเวลาไม่สบายใจทำอะไรดีที่สุดทำบุญค่ะ เขาบอกว่าศาสนาพุทธเราถือว่าทำบุญกับอะไรจะได้อย่างนั้นกลับมา จริงไหมค่ะ ฉันเองทำบุญแล้วก็เชื่อค่ะ ทำบุญกับอะไรได้อย่างนั้นค่ะเพราะว่าถ้าทำบุญกับหลอดไฟจะได้แสงสว่างในชีวิต วันก่อนฉันมาวัดไร่ขิงพาหมามาหนึ่งกระสอบมาทำบุญ กลับไปถึงบ้านไม่รู้ใครพาไปตั้งไว้แล้วสองกระสอบ ทำบุญยังไงได้อย่างนั้นค่ะ ยายกูรู้นะ ถ้ากูรู้วันไหนว่ามีเด็กแล้วกูตุบตาย
แล้วตุ๊บก็ตุ๊บแล้วกูไม่มีใคร เราอยู่กันในสิ้นอยู่
เอามากูรับเอง
อย่ามัวตัวน่ะจำปัวกองปัวกับกองปัว
กองพวกกับเมียรับมันได้ตายอยู่เปลือ กูรับเอง เบอร์ใครนี่ เจ้าอาวาสวัดศรีสุนทร เจ้าอาวาสวัดศรีสุนทรโทรมาทำไร
แกเล่นเรื่องตอนป้าป้า
เดี๋ยวกูรับเอง
ฮัลโหล ฮัลโหลพี่ปูนโอนมาหรือยังอะคะ
ได้เรื่องแล้ว ปราวัติปราวัติศรีสุนทรเป็นยิ่งได้แล้ว
พี่ส่งสลิปมาให้ด้วยนะคะ
เดียวใจอะต้องว่าปลัดต้นนู้น ใจก็ปลัดต้นนู้น เพื่อแกได้ปลัดลงโอ้ขึ้นไปแล้วแก ยืนจะใช่ปลัดใจ ตามไม่คิดเลยเปรตนี่เลยมาขึ้นแจ้งกับกูจ้ะ
อยู่ตรงไอ้สลิงตรงเสาไฟฟ้า
ค่ะ
แล้วทีนี้ <laughs> พอมันนี่มันก็หลุดออกมา
ค่ะ
อยู่ตรงสลิงตรงตรงที่เขายึดไม่ให้เสาไฟล้มอ่ะเข้าใจไหมลูก
ค่ะ
โอเค
ใจไปหาหมอว่าเจ้าได้พบวันเย็นของรัฐบาลก็จะน้องนโยบาย ไม่เห็นก็เขียนไว้แล้วว่า
ประชาชนต้องมาก่อน
หมอหมอมาแค่คำนู่นเลย เรียกว่ากูไปก็ยาแก้ไขหม้อเป็นจี้หนังเล่นลายอยู่อีตายไอ้ได้กู <laughs> ไอ้มือนึ่งอันจุ่มตัวจับ ไอ้มือนึ่งอันยิบยิบยา ตาอันเล่ตัวจับ กูนึกในใจว่านี่กูก็ยาแก้ไขหม้อยาไอยาแก้กันต้องตายห้องตันตัวเดียว แกเขียนก้อยให้กูกลับมาถึงบ้านกินไม่ถูกเลย เขียนเพื่อ
รับประทานวันละสองครั้ง หลังอาหาร รับประทานครั้งละหนึ่งไล กรุณาแชร์ยาลงในจอกและคอมเมนต์
ไอ้เจ๊ซอย ให้กูห้าร้อยก่อน กูเอามันเต็มได้กูห้าไม่
ห้าไม่อ่ะโย่มึงบอกกูยืม ห้าร้อยนี่
แต่ตามใจตามได้ว่ากูไม่มี หันว่ามึงอย่างกลางกูอยู่เลยวันก่อนไม่ใช่ไอ้ที่ พอกูไปตวงให้เป็นพักบุงไม่ความว่าเปลือ
พัดไง
เฮ็ดให้มันตั้งจ้องชอบ
พัดรายวันไง กูพัดจนทาหลูนู่นแหละ นี่ถ้ามึงไปตวงวันหลังเหลากูให้เป็นชายมู่
ซอย
ปรินไง
อ๋อพอพอพอเอาแต่พักบุงพออย่าตึงใจมู่กว่าบ้าน